5 สิ่งที่ควรรู้ก่อนฟอกสีผมนะคะ สาวๆเดี๋ยวนี้ชอบที่จะฟอกผมเองนะคะ บางท่านเนี่ยชอบที่จะทำสีเอง ฟอกผมเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นน่ะพี่หมวยก็จะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะฟอกสีผมนะคะ หรืออยากจะได้สีเทาสีพาสเทลสีอะไรที่มันสว่างๆซึ่งเราก็ต้องฟอกสีผมถูกป่ะ แล้วก่อนที่เราจะฟอกนะเพื่อนๆรู้5สิ่งนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีดีไหมคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือ อย่าฟอกผมเอง ควรรู้ข้อนี้เลยว่าไม่ควรที่จะฟอกผมเองเพราะว่า เราไม่มีความรู้เรื่องผมเราดังนั้นน่ะเวลาเราซื้อผมฟอกมามันจะมีชุดของมันถูกป่ะมันมีชุดของมันมันก็จะมีไฮสูงมาอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะถ้าเกิดเราผมเราเสียมาหรือว่าผมเรา เป็นผมแข็งแรงหรือว่าเป็นผมที่ทำสีมาครั้งสองครั้งแล้วเราฟอกมันอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดผมที่เสียมามากแล้วเกิดถ้าเราไปฟอกโดยเรา ทำเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผมขาดได้เหมือนกัน นะคะไปก็คือว่าให้เราเนี่ยรู้สภาพผมของเราก่อนนะคะว่าตอนนี้สภาพผมของเราอะอยู่จุดไหน เสียกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะถ้าเกิดเป็นผมที่ไม่เคยทำสีมาก่อนหรืออะไรมาก่อนเงี้ยก็โอเค ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็สามารถที่จะทำเองได้แต่ถ้าเกิด ไม่ฟอกผมเองก็จะดีมากนะคะเพราะว่าเราอะรักเส้นผมเนาะแล้วถ้าเกิดเป็นทำสีมา 2-3 ครั้งอย่างเงี้ยก็ยังพอฟอกได้นะคะแล้วถ้าหรือว่าผมที่เคยฟอกมาก่อนนะแล้วทำสีเข้มทับไปแล้วจะฟอกอีกอันเนี้ยเสียมากๆเลยเสียแบบขั้น 70-80% เลยนะคะเราควรจะรู้สภาพเส้นผมเราว่าผมเราเสียระดับไหนนะคะอย่าไปฝืนฟอกนะเพราะว่าอุ๊ยเราอยากได้สีนี้มากเลยอ่ะงั้นจะทำสีนี้อะไรอย่างเงี้ยปรึกษาช่างก่อนนะคะจากที่เราฟอกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าเราจะต้องเปลี่ยนแชมพูทันทีนะคะเราจะใช้แชมพูปกติธรรมดาก็ไม่ได้เพราะว่าผมของเราเนี่ยเป็นผมที่พิเศษแล้วนะคะคือเสียเป็นพิเศษนะคะไม่ใช่เป็นผมที่ปกติธรรมดาทั่วไปดังนั้นเราต้องใช้แชมพูแบบพิเศษก็คือเป็นแชมพูที่มีฟองน้อยนะคะเป็นแชมพูที่มีฟองน้อยซัลเฟตต่ำเนาะเป็นพวกแชมพูโปรตีนนะคะ 2 in 1 3 in 1 ได้นะคะต่อไปนะคะก็คือหมักทรีทเมนต์ให้ถึงบำรุงเป็นพิเศษนะคะก็คือการ บำรุงด้วยทรีทเมนต์หมักทรีทเมนต์ ทุกครั้งหลังสระช่วงใหม่ๆนี้ที่เราฟอกนะคะให้เราทำทุกครั้งหลังสระอันนี้พี่หมวยแนะนำเลยนะคะแล้วไม่ควรสระผมบ่อยด้วยนะเพื่อนๆนะคะอาทิตย์หนึ่งสระสัก2ครั้งก็พอแล้วเราก็หมักทรีทเมนต์นะคะทุกครั้งเลย20 นาทีอย่างต่ำนะและทรีทเมนต์นั้นก็ต้องเป็นทรีทเมนต์พิเศษด้วยเหมือนกันจะเป็นทรีทเมนต์สูตร ปกติธรรมดาไม่ได้ ต้องเป็นทรีทเมนต์สูตรพิเศษนะคะ ก็คือพวก ที่มันมีเชื่อมแกนผสมด้วย มีคอลลาเจนเข้มข้นด้วยอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะไปเสริมเนื้อผมเสริมโปรตีนให้เส้นผมนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดเลยนะคะ ก็คือห้ามสระน้ำอุ่นเพื่อนๆนะคะ ใครที่ติดสระน้ำอุ่นนี่คิดหนักหน่อยนะคะ จะฟอกดีหรือไม่ฟอกดี แต่ถ้าเกิดใครมาโอ้ไม่เป็นไรไม่สระก็ได้ก็ใช้น้ำปกติธรรมดาน้ำอุณหภูมิห้องเท่านั้นเอง นะคะ และพี่หมวยแถมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเวลาสระผมเสร็จเรียบร้อยห้ามหวีผมตอนเปียก อันนี้สำคัญมากมากที่สุด นะคะ ห้ามหวีผมตอนเปียกเลย เพราะผมที่เราอ่อนแอมากที่สุดก็คือตอนเปียก ยิ่งถ้าผมฟอกนี่โคตรอ่อนแอเลยนะคะ ดังนั้นคือถ้าเรา อะไรคะหวีผมตอนเปียกผมจะขาด นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ผมขาดนะ ห้ามหวีตอนเปียก และถ้าเราไม่อยากให้ผมขาดให้หมักทรีทเมนต์ทุกครั้งหลังสระ จำไว้นะคะว่าผมที่ฟอกมานะคะ ถ้าเราบำรุงไม่ถึงหรือไม่ใส่ใจเขาเลยนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณเดือนเดือนกว่าเท่านั้นนะคะ ผมจะเริ่มกรอบเป็นไม้กวาดแล้วก็จะเริ่มขาดเลย นะคะ โอเคค่ะ ติดตามเพจเจ้านางแฮร์ดีไซน์เอาไว้นะคะ เคล็ดลับดีๆมีเพียบค่ะ แล้วช่วงนี้ร้านเจ้านางแฮร์ดีไซน์นะ มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ มีอะไรคะ มีทำเล็บเจล มีต่อขนตาเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ และก็ข้อสำคัญก็คือว่าช่วงนี้โปรโมชั่นยืดผมนะ ทักมาทาง LINE แอดนะคะ เพื่อนๆ ลดทันที 200 บาทค่ะ